เราไม่คิดว่าจะดีที่ดีขนาดนี้คิดว่าเป็นสื่อมวลชนเลยเนี่ย
<laughs>
ต้องบอกว่าเรานั่งแบบติดขอบอันนี้เขาเรียกว่าติดขอบสนามจริงๆ
เอ้ยเป็นไอ้นี่ทับปุย
ศูนย์ ชับปุยแล้วก็กวิน
ตองกวิน
บินได้ <laughs> เต็มไปหมดเลย
ใช่เอาจริงๆเขาก็เลี้ยงแบบอาหารอย่างดีอิ่มแล้วนะนี่ยังมาแจกแมคโดนัลล์อีกอ่ะน้ำอีกอ่ะ
โอ้โห ใช่ สวยมากบัตรสวยมาก
เป็นบัตรแข็งด้วย
ใช่
อันนี้คือสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า BYD
ใช่ BYD ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานกระดาษนะครับตอนนี้กาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพการจัดคิงคัพครั้งที่51 เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับวันนี้มีอะไรแข่งกันบ้างนะ
โอ้ ใช่ มีอิรักกับฮ่องกงใช่ไหมแล้วก็คู่ที่เรา ต้องดูคือ คู่ไทยแลนด์ของเราเจอกับฟิจิ
และเราสองคนนะครับคือผู้โชคดี
ใช่ของค่ายรถไฟฟ้า
BYD
BYD
เดี๋ยวเราจะได้รับตั๋วเข้าชมการแข่งขัน
ใช่นัดแรกเนี่ย
ฟรี 2ใบนะครับ
ใช่ฟรี2ใบครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่โชว์รูมของ BYD
ใช่
เพื่อจะไปกระทบไหล่นักเตะทีมชาติไทยเราจะไปโดยนี่นะครับ
นี่
รถยนต์ BYD Dolphin คันนี้
เจ้าดอลฟินคันนี้ครับต้องบอกว่าเราชาร์จมาเต็มพิกัดวิ่งยาวๆอ่ะจะไปไหนก็ได้แบบเต็มวันอ่ะ
อันนี้ได้ทั้งวันเลยเหรอ
โอ้ยได้ทั้งวันสบาย400กิโลอ่ะ
ขับขี่เป็นไงบ้าง
โอ้นุ่มนุ่ม สบายเงียบนิ่มต้องยกให้เขาเลย
โอเคไปกันเลยครับ
ครับผมไปลุย มาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ BYD กันแล้วตอนนี้เราถึงแล้วศูนย์จะอยู่ที่ตรงอยู่ในเขตอำเภอท่าม่วงนะเขาเหมือนดูดิจอดเรียงกันเป็นแถวเลยนะ BYD
อันนี้รถเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
นี่ ใช่เราเข้าไปจอดเรียบร้อยแล้วนี่เราจะเข้ามาที่เขาจัดกิจกรรมกันด้านในนะโอ้ศูนย์เขาใหญ่มาก
นี่เอ้ยเป็นไอ้นี่
ศูนย์ ชับปุย
ชาลีทับปุย
ชับปุยแล้วก็กวินบินได้
ตองกวิน
<laughs> นี่อ๋อเขามีให้ถ่ายรูปตรงนี้นะ โอ้
นี่
เป็นสิทธิพิเศษเลยนะสำหรับคนที่ใช้รถ BYD วันนี้นะแล้วมาร่วมกิจกรรมวันนี้มาถ่ายรูปมาขอลายเซ็นแบบใกล้ชิดเลย
ผู้โชคดีก็มาลงทะเบียนกันตรงนี้
ใช่ใครเป็นผู้โชคดีก็จะมาลงทะเบียนก็จะได้บัตรด้วย
แล้วก็ นี่ก็จะได้รับบัตรจอดรถก่อนเลยเดี๋ยวจะเข้าไปจอดรถก็สบายเลยครับนี่ สำหรับผู้โชคดีนะแล้วก็มีเสื้อ
ใช่
มีเสื้อแบบนี้
นี่ ไง
เสื้อ BYD
เท่มากเสื้ออย่างผ้าอย่างดีผู้โชคดีอ่ะได้แบบตั๋วฟรีอ่ะทั้ง2วันอ่ะ
กิจกรรมนี้นะครับทาง BYD นะครับเขาก็ส่งมาร่วมสนุกกันกับเพจบิ๊กคนข่าวการนะครับว่าอยากจะประกาศหาคนที่มีรถยนต์
อืม
BYD นะครับมาร่วมสนุกทำกิจกรรมกันเพื่อจะประมาณสานสัมพันธ์ของลูกค้า BYD ในจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ แล้วหลังจากนี้ปุ๊บ จบกิจกรรมเนี่ยเรากำลังเดินทางไปที่สนามกลีบบัวของเราเพื่อจะไปดู ฟุตบอลคิงส์คัพถึงแล้วครับตอนนี้พวกเราอยู่หน้าบูธของ BYD กันแล้วตอนนี้เราเดินมาถึงทางด้านข้างของสนามกลีบบัว ก็จะมีลานกิจกรรมใหญ่มากของขายเยอะมาก
นี่ของขายอยู่ตรงนี้
ได้ของขายเยอะมากแล้วนี่เดี๋ยวเราจะ เข้าไปในบูธของ BYD กันป้านี่ไป คนเยอะมากเลย นี่คือเราสมาชิกที่มาร่วมทางกับเราที่เป็นชุดสีน้ำเงินเนี่ย
ต่อแถวถ่ายรูป
ถ่ายรูปแต่เราเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เราทั้งถ่ายทั้งนี่ลายเซ็นมาพร้อม กับนี่พี่กวินกับชับปุย
โอเค
โอ้โหเต็มไม้เต็มมือโอ้ เดี๋ยวเอานั้นมาก่อน
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สิทธิพิเศษนะครับสำหรับคนใช้รถ BYD เท่านั้นนะครับนี่ของ
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ใช่
ต้องบอกว่าได้สิทธิพิเศษนี้แบบตั้งแต่ที่เราเข้าไปที่ BYD นะ
เอาจริงๆเขาก็เลี้ยงแบบอาหารอย่างดีอิ่มแล้วนะนี่ยังมาแจกแมคโดนัลล์อีกอ่ะน้ำอีกอ่ะ
แล้วก็ยังมีพ็อปโอ้โห
มีพ็อปมีแท็กทูอะไรอีก เจ๋ง
เจ๋ง
ขอบคุณ BYD ครับ
ตอนนี้เราถึงข้างหน้าที่จะเข้าไปแลกบัตรจริงนะครับเป็นบัตรแข็งเป็นตัวที่บัตรจุดที่แพงที่สุด
เท่าไหร่
เป็นโซน W น่าจะเป็นบัตรตัวละ500มั้งครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยว่าบัตรเป็นยังไงเรายังไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่เราได้มาแล้วครับ
ไหนดูสิ
โอ้ สวยมากบัตรสวยมาก
เป็นบัตรแข็งด้วย
ใช่
อันนี้คือสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า BYD
ใช่ครับไปลุย
ลุยมีสาวๆมาบริการติดลิสแบนให้ด้วยขอบคุณมากจ้ะ
ไปเลย ครับผม
มาลุย
ครับ เราไม่คิดว่าที่ไอตัวไอ้ W2 เนี่ย จะดีที่ดีขนาดนี้
นักเตะสำรองเนี่ยเขาจะมาวอร์มกันตรงนี้
ใช่ดูดิแล้วเราแบบ ติดขนาดนี้ คิดว่าเป็นสื่อมวลชนเลยเนี่ย
นี่คือบรรยากาศของสนามกลีบบัวเป็นไงล่ะ
ต้องบอกว่าเรานั่งแบบติดขอบอันนี้เขาเรียกว่าติดขอบสนามจริงๆสุดยอดจริง BYD นี่ แค่เริ่มปุ๊บนี่ก็เกือบยิงแล้ว
โอ้โห ความรู้สึกที่ได้มาเชียร์ทีมชาติไทยครั้งแรกในชีวิตในศึกคิงคัพที่กาญจนบุรีนะครับทำให้ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งเลยก็คือสิ่งสำคัญสำหรับนักเตะนะครับ ก็คือแรงเชียร์แรงใจของแฟนบอลชาวไทยนี่เอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือผู้สนับสนุนของการแข่งขันต่างๆของทีมชาติไทยนะครับ กับกิจกรรมของ BYD เนี่ยทำให้ผมเห็นชัดเลยว่า BYD เนี่ยคือพลังใหม่ของทีมชาติไทย ทุกแรงเชียร์ทุกความมุ่งมั่นของนักเตะนะครับ มีพลังสนับสนุนจากทุกคนอยู่เบื้องหลัง พลังแบบนี้นี่แหละ ที่ทำให้แฟนบอลอย่างเราตื่นเต้นทุกครั้งที่เชียร์นะครับ โอ้สุดยอดมากๆครับ ขอบคุณ BYD มากๆ